น้ำหอมที่ผมค้นพบในปี 2021 ที่ไม่ควรพลาดเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาแชร์นะครับทั้งหมด 5 น้ำหอมด้วยกันครับที่ผมค้นพบในปี 2021 นะครับในปีที่ผ่านมานะครับที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะครับซึ่งทั้ง 5 กลิ่นนะครับก็จะมีความหลากหลายมากๆนะครับจะมีทั้งดีไซเนอร์แบรนด์ด้วยนะครับจะมีแบรนด์อาหรับด้วยนะครับแล้วก็จะมีน้ำหอมแบรนด์คนไทยด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาเริ่มกันที่กลิ่นแรกกันเลยดีกว่านะครับกลิ่นนี้นะครับเป็นน้ำหอมของคนไทยนะครับซึ่งกลิ่นนี้นะผมชอบตั้งแต่ดมครั้งแรกเลยนะครับเป็นกลิ่นที่มีความ unique นะครับเป็นกลิ่นขนมหวานของประเทศไทยนะครับแล้วก็เมื่อได้ลองกลิ่นของเขาผมรู้สึกว้าวรู้สึกประทับใจมากๆนะครับจากแบรนด์ของ Journal นะครับ Mango Sticky Rice นะครับหรือว่ากลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากๆนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นคนที่ชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเมื่อได้กลิ่นของเขานะครับผมจะรู้สึกว่ามันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่สมจริงมากๆนะครับอาจจะฉีดยากสักนิดนึงนะครับแต่ว่าทำให้ผมค้นพบและผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่ว้าวคุณภาพกลิ่นดีติดทนนานมากๆด้วยซ้ำนะครับกลิ่นนี้นะครับเป็น Eau de Toilette นะครับที่ผมมีอยู่นะแต่ว่าประสิทธิภาพของเขานะครับ performance ของเขาถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับกลิ่นต่อมานะครับมาที่ designer brand กันบ้างนะครับวันนี้ผมยกมาทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะครับกลิ่นนี้นะครับเขาเป็นกลิ่นที่ discontinue ไปแล้วนะครับซึ่งผมรู้สึกเสียดายมากๆนะครับที่เขา discontinue ไปนะแต่ว่าถ้าคุณหาตัวนี้ได้เนี่ยคุณต้องรีบเก็บเลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่น tobacco ที่ unique มากๆนะครับแล้วก็ดีมากๆนะครับจากแบรนด์ของ Paco Rabanne นะครับในลายของ 1 Million นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า 1 Million Prive นะครับมันเป็นกลิ่น tobacco ที่มีความ unique มากๆนะครับไม่เหมือนกับ Tom Ford Tobacco Vanille นะครับไม่เหมือนกับ Parfums de Marly Herod นะครับมันมีความเป็น tobacco ที่มีความเป็น cinnamon นะครับที่มีความ warm and spicy ของกลิ่นพอสมควรนะครับเป็นกลิ่น tobacco ที่มีความใช้งานง่ายนะครับถ้าใครเป็นคนที่อยากจะลองน้ำหอม tobacco แบบเริ่มต้นเลยเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยตอนนี้ยังไม่สูงมากนะครับถ้าใครหา 50 มิลได้หรือว่าหาขนาด 100 มิลได้เนี่ยก็รีบเก็บได้เลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอม tobacco กลิ่นหนึ่งที่ดีมากๆนะครับเมื่อพูดถึงน้ำหอมที่เป็นจ่าฝูงนะครับหรือว่าพูดถึงน้ำหอมที่เป็นตำนานกลิ่นหนึ่งของโลกน้ำหอมในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็หนีไม่พ้นนะครับ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme นะครับ Eau de Toilette ด้วยนะแต่ว่าปีที่ผ่านมานะครับผมได้ค้นพบน้ำหอมกลิ่นนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีมากๆเป็นตัวทดแทนได้ดีมากๆถ้าคุณต้องการ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Eau de Toilette ที่คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่คุณจะเสียไปมากกว่าเนี่ยน้ำหอมตัวนี้ผมรู้สึกว่าดีตอบโจทย์มากๆนะครับจากแบรนด์ของ Trussardi นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Riflesso นะครับกลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีมากๆนะครับในกลิ่นของ La Nuit de L'Homme Eau de Toilette batch ใหม่ๆนะตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากกว่านะครับด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ยยังมีความเซ็กซี่ยังมีความ masculine ในกลิ่นของ La Nuit de L'Homme batch เก่าอยู่นะครับแต่ว่าตัว La Nuit de L'Homme batch ใหม่เนี่ยเขาก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นนะครับมันจะมีความเจือจางลงมานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มัน balance กันได้ดีระหว่าง batch เก่ากับ batch ใหม่นะครับซึ่งกลิ่นเนี้ยคุณภาพผมรู้สึกว่าดีมากกว่านะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานพอสมควรเลยนะครับบนผิวผมนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่คุณซื้อน้ำหอมกลิ่นนี้ 2 ขวดเท่ากับคุณซื้อ La Nuit L'Homme 1 ขวดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นตัวแทนของ La Nuit L'Homme ที่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีทำได้คุณภาพมากๆนะครับข้ามมากันที่บ้านของ Alexandria กันบ้างนะครับซึ่งกลิ่นนี้นะครับผมค้นพบในช่วงกลางปีนี้นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ช่วงแรกผมก็ยังเฉยๆกับมันอยู่นะครับแต่ว่าใช้ไปใช้มาเรื่อยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้องเก็บขวดของมันให้ได้นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Alexandria Splendid Vanille นั่นเองนะครับ inspire มาจากบ้านของ Creed นะครับ Sublime Vanille นะครับกลิ่นตัวนี้นะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือช่วงต้นนะครับมันจะมีความ fresh and spicy แล้วก็มีความเป็นขิง มีความเป็นมะกรูด มีความอะไรพวกนั้นอยู่ครับซึ่งมันมีความเปรี้ยวซ่าๆมากๆนะครับแต่ว่าในช่วง middle note กับช่วง base นะครับกลิ่นของวานิลาของเขาเนี่ยกลิ่น amber ของเขาเนี่ยที่มันจะเพิ่มความ warm and spicy เพิ่มความอบอุ่นของกลิ่นเนี่ยมัน blend ออกมาได้ดีมากๆนะครับมันเป็นน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามีความ gourmand แล้วก็ balance กันได้ดีมากๆนะครับถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอม Creed Sublime Vanille ในราคาที่ดีคุณภาพที่ดีมากๆเนี่ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยนะครับปิดท้ายก็ด้วยน้ำหอมอาหรับละกันนะครับจากบ้านของ Paris Corner นะครับซึ่งกลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นหนังนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนังที่มีความเป็นไฮบริดนะครับก็คือเขาเอาน้ำหอม DNA 2 กลิ่นตัวดังนะครับมา blend รวมกันทำให้เป็นน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามีความ masculine ครับถ้าใครเป็นคนที่ชอบน้ำหอมกลิ่นหนังเนี่ยตัวนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์คุณได้ดีมากๆเลยนะครับ ในลายของ Autobiography นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Rich Leather นะครับ inspire ครับจากตัวของ Tom Ford Tuscan Leather นะครับ blend รวมกับ Memo Paris นะครับ Irish Leather นะครับคือตัวกลิ่นนะครับมีความดุดันมากๆครับมีความ smoky นะครับแล้วก็ตัวหนังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดมากๆเลยนะครับเป็นหนังที่มีความ dark ที่มีความ mysterious มากๆนะครับซึ่งเมื่อผมได้ลองน้ำหอมกลิ่นหนังมาหลายๆกลิ่นเนี่ยผมค้นพบว่ากลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นหนังที่ไม่มีความสังเคราะห์เลยนะครับเป็นกลิ่นหนังที่ค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับแล้วก็ blend ออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับถ้าใครที่ต้องการน้ำหอมสายหนังนะครับที่มีความเข้มนะครับที่มีความดุดัน มีความ masculine มีความ smoky อะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับนี่ก็เป็น 5 น้ำหอมนะครับที่ผมค้นพบในปีที่ผ่านมานะครับที่ผมรู้สึกว่าคุณไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกดีใจมากๆที่มีน้ำหอมกลิ่นนี้มาครอบครองในคอลเลกชันของผมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับคุณมีน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างครับที่คุณค้นพบในปีที่แล้วนะครับและคุณรู้สึกอยากจะบอกต่ออยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับกลิ่นนั้นก็มาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ